อ้าวรื้อเลยวันนี้ให้ช่างกุ๊ยกับช่างเมฆ นะครับจัดการกับเจ้าเวฟ หนึ่งร้อยสิบ i นะครับ วันนี้เจอกันวันเสาร์นะครับ ปั้นใหม่นะครับ ทำใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับคอยชมนะครับโดยช่างกุ๊ยนะครับวันนี้ กับช่างเมฆนะครับอะไรมาพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับ คอยติดตามชมนะครับ นี่จะออกมาแบบไหนนะฮะ
เปลี่ยนไอตัวที่
เออบางโคลนหน้าบางโคลนหลังอะไรถอดออกหมดเลยเด้อ เมฆเปิดเบาะออกให้ได้
โอ้นั่น
เออ
ยัดเลยบ่
ไม่รู้แหละทำไงเอาลองดูลองเป็นยายาอย่าหักมันเอาเอาเอาไขควงงัดข้างในลูก เออ
นั่นแหละจะมีตัวล็อกให้งัดอยู่ หาวิธีงัด
โอ้ มันเท่จริงๆเลยว่ะ อะไรนะพูดใหม่
สาวชอบแต่งเกงตัวนี้แหละ
บอ
มันวินเทจเนาะ
อย่า อย่า
ได้ได้ เอาต่อ
อ่าสามรุมหนึ่งแล้วนะครับ นำทีมโดยช่างทีนช่างกุยและก็ช่างเมฆนะครับ อ่า กุญแจที่ให้มานะครับเปิดได้แต่กุญแจด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังเปิดไม่ได้นะครับ นี่ก็ต้องพากันต่อสู้นะครับ
แล้วแล้วเวลาเอกเติมน้ำมันเติมยังไง
ก็มีทั้งงัดนะครับแล้วก็แงะนะครับแล้วก็ดึงนะครับ ดึงเสร็จแล้วก็ อะไรฉีกนะครับแล้วก็บีบนะครับนั่นนะครับเห็นไหมครับนี่แบบนี้นะครับถ้าเจ้าของเห็นนะครับรับรองนะครับงานเข้าเลยนะครับ อัดเข้าอีกนะครับโอ้ เอาทุกอย่างเลยนะครับ หุย โอ้ยโอ้ยมีการหนีเมือนเกิดขึ้นนะครับ อ่า อืม นั่นครับคนนั่งให้กำลังใจนะครับคนตัวอ้วนฝั่งโน้นนะครับ อ้าวนี่ถอดออกแล้ว ดึงออกมา ไม่มันมีตัวล็อกมันเออ เอาเลยเอาเลย ฮึบฮึบจอดไว้นานนะครับเป็นปีนะครับไม่ใช่สองเดือนนะครับ อ้าวออกจนได้นะครับ อ้าวทีนี้ ไอ้เมฆถอดหน้ากาก ช่างเมฆ ช่างทีนถอดบังโคลนหลัง
ในไขควงพี่เหรอ
ช่างกุ้ยถอดหน้ากากช่างเมฆถอดบังโคลนหน้า
มันไม่ได้ใช้เบอร์แปดนะเมฆ
โอ้
ใช้หกเหลี่ยม
อ่ะถอดมา อนุราภ